หยุดดูคลิปนี้ก่อนถ้าคุณเคยหลงรัก Evo 75 หรือ Evo 80
เพราะนี่คือภาคต่อที่ทุกคนรอคอย
มาถึงคิวของสาย Full Size กันแล้วกับคีย์บอร์ด Pre-built ระดับพรีเมียมจากทีมเดียวกับ Evo 75 และ Evo 80 ครั้งนี้อ่ะไม่ได้ขยายแค่ไซส์นะ แต่ขยายความสนุกแบบเต็มพิกัด นี่คือ Ticktype DP104 คีย์บอร์ดรุ่นแรกจากแบรนด์ใหม่ Ticktype โดยทีมเดียวกับ QWERTY Key Owlab และ Neo Studio
ผู้สร้างคีย์บอร์ด custom ระดับชั้นนำที่ทั่วโลกไว้ใจ
แรงบันดาลใจมาจากเครื่องเล่นเกม D-pad ในยุค 90 ที่เปลี่ยนทุกการพิมพ์ให้กลายเป็นความสนุกที่ควบคุมได้และมาพร้อมกับหน้าจอ
และ
Dot Matrix Display ที่แสดงเอฟเฟกต์ได้ถึง 6 โหมด พิมพ์ปุ๊บ ดอกไม้ไฟพุ่งทันที เปิดเพลงหน้าจอก็จะสั่นตาม beat
อยากโชว์ข้อความพิมพ์แล้วขึ้นทันทีแบบเรียลไทม์เปลี่ยนโหมดได้ง่ายด้วยปุ่ม toggle ด้านข้าง
และยังมีไฟ Ambient Light สุด unique เพิ่มความโดดเด่นให้คีย์บอร์ดดูพรีเมียมในทุกพร้อมปุ่มปรับเสียงแบบ
มุม
Quick Control ที่สามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องหมุนเสียงพิมพ์ก็ไม่ธรรมดา
เรื่อง
เลือกได้ 2 feel ที่แตกต่างกัน Line Switch เป็นสวิตช์ linear เสียงทุ้มแน่นเต็มแรงนิ้ว หรือว่าจะเป็น Cloud Silent Tactile เงียบแต่นุ่ม 2 จังหวะ ทั้งหมดนี้ก็คือ Ticktype DP104 ดีไซน์ฟังก์ชันและความสนุกครบในบอร์ดเดียว เปิดให้จองแล้ววันนี้ที่ Keypro ราคาเริ่มต้นเพียง 6,290 บาท พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็ม ลองพิมพ์ดูสักครั้งแล้วคุณจะเข้าใจว่าความสนุกมันอยู่ตรงที่ปลายนิ้วจริงๆ